สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูอาชีพ Ranger นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาชีพ job สามของ Sniper โดยคลิปนี้เนี่ยจะเน้นพาดูสกิลกับสายการเล่นคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกของแต่ละสายเนี่ย อันนี้เจขอติดไว้เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกให้ละกันครับ Ranger นะครับ หลักๆที่นิยมเล่นจะมีอยู่ สอง สายครับ เป็นสาย ADL กับสายผสม อย่างสาย ADL เนี่ยก็คือจะคล้ายของเดิมเลยครับ ก็คือวิธีการเล่นเหมือนเดิมใช้ของเหมือนเดิมแล้วก็ status เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันก็คือจะมีสกิลเสริมมาให้ หนึ่งถึงสอง สกิล อันนี้ก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ใช้ไม่ยากด้วย ตัวหนึ่งจะเป็นสกิล passive อีกตัวหนึ่งจะเป็นสกิล buff ส่วนสายผสมเนี่ยก็คือจะเป็นผสมระหว่างสายหมาป่ากับสาย trap ครับ สายหมาป่าจริงๆก็คือจะเป็นสายนกเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเปลี่ยนเป็น Ranger เนี่ยมันจะไม่มีนกให้แล้ว เราต้องใช้ไอตัวหมาป่าแทน สาเหตุที่มันผสมกันได้เนี่ยเพราะว่า status มันออกมาแนวเดียวกันเลยครับ เป็นแบบเน้น INT กับเน้น DEX ส่วนของอาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างกันบ้าง เช่นส่วนของอาวุธ ส่วนของเสื้อ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะเน้นไปทางสายไหน ซึ่งถ้าอย่างสายหมาป่าเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับที่โชว์อยู่ในจอตอนนี้ครับ อันนี้จริงๆอาจจะดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้ว damage ยังขึ้นไปได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ พอดีว่าตัวละครนี้จะยังไม่ค่อยได้ทำของให้มันเท่าไหร่ สายผสมอันนี้มันจะดีตอน Guild War ครับ คือหลักๆหน้าที่ของ sniper ใน Guild War เนี่ยก็คือจะเป็นวางกับดักกันบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็พอเป็นสายนี้เนี่ยนอกจากวางกับดักแล้วมันยังช่วยทำ damage ได้ด้วยสกิลหมาป่าครับ คือสกิลหมาป่าเนี่ยมันดีตรงที่นอกจากจะมี damage แล้วเนี่ย มันยังมีโอกาสติด stun ติดเลือดออกด้วยครับ โอเคก็เท่านี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละสกิลกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะครับ ก็คือตอนที่โชว์สกิลเนี่ยเจจะขออนุญาตถอดของแล้วก็ถอด rune ออกหมดเลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามันจะได้ดูแล้วเปรียบเทียบง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าอย่างของหรือว่าไอเทมเนี่ยเจก็ไม่ได้มีของครบของทุกสายครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของ status เนี่ยเดี๋ยวอัพตามสายนั้นๆให้ครับ ในส่วนของสกิลนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากสายหมาป่าก่อนละกัน สกิลที่เกี่ยวกับหมาป่านะครับก็จะมีอยู่ ห้า สกิลตามบนจอ สกิลแรกนะครับอันนี้จะเป็นสกิลขี่หมาป่าครับ ก็คือที่เลเวลสามเนี่ยขี่แล้วเดินเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะขี่ได้ หกร้อย วินาทีครับ โดยระหว่างที่ขี่หมาป่าอยู่เนี่ยเราจะใช้งานสกิลได้แค่บางสกิลนะครับ เช่นแบบสกิลหมาป่าโจมตีเดี่ยวที่เจโชว์ไปตอนต้นคลิป หรือว่าสกิล trap ครับ ถัดมานะครับสกิลนี้จะเป็นสกิลโจมตีเดี่ยวของหมาป่าครับ ความแรงของมันเนี่ยที่เลเวลสิบก็คือจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่เป็น หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากไอตัวสกิล Beast Beat นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราอัพสกิลนั้นเลเวลเต็มแล้วก็อัพ rune เต็มด้วยเนี่ยสกิลนี้ก็จะแรงตามขึ้นไปด้วยครับ แล้วก็สกิลนี้นอกจาก damage ธรรมดาจะมีแถมสถานะเลือดออกให้ศัตรูด้วย ที่เลเวลสิบก็คือจะมีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถัดมานะครับสกิลที่สามนี้จะเป็น passive เสริมสกิลหมาป่าของเราครับ ก็คือที่เลเวลสิบเนี่ยเพิ่ม damage มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาติดสถานะเลือดออกเนี่ยครับเลือดออกมากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นสกิลโจมตีด้วยหมาป่าแบบหมู่ครับ ที่เลเวลห้าความแรงจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจาก Beast Beat เหมือนกัน โดยจะมีโอกาสติดสถานะเลือดออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็โจมตีพร้อมกันได้มากสุด หก ตัวครับ สกิลสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการปลดอาวุธครับ แล้วก็ตัวที่โดนปลดอาวุธเนี่ยจะใช้สกิลพวก stealth ไม่ได้เป็นเวลาสั้นๆด้วยครับ ก็คือที่เลเวลสามเนี่ยปลดอาวุธ สี่ วินาที แล้วก็ stealth ไม่ได้ สิบสอง วินาที โอเค เดี๋ยวเราไปดู test สกิลหมาป่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัว skill ขี่หมาป่าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วตอนเดินปกติครับ ไม่ได้ใส่ของอะไรเลย เสร็จแล้วก็ขี่หมาป่านะครับ มันก็จะเร็วขึ้นประมาณนี้ครับ อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าความจริงก็คือเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ เดี๋ยวเดินธรรมดาต่อนะครับ อ่านี้เดินธรรมดาเนาะ แล้วก็นี่ขี่หมาป่า ประมาณนี้ครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น skill โจมตีหมู่กับโจมตีเดี่ยวหมาป่านะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจาก skill โจมตีเดี่ยวก่อนละกัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ความแรงก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วน cooldown ก็มาตรฐานนะครับ หนึ่งจุดห้า วิ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว skill หมู่ต่อนะครับ อันนี้วงมันจะค่อนข้างกว้างโอเคเลยครับ เนี่ยครับก็คือโดนหมดเนาะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าถ้าสองตัว ก็ยังถึงครับขนาดกอบลินมันยืนห่างกันพอสมควร เนี่ยครับโดนได้หลายตัวเลย ตัวนี้ก็น่าจะโดนสี่มั้งครับถ้าจำไม่ผิด อ่าเนี่ยครับโดนสี่ ความแรงจริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยน่าเกลียดมากนะครับ เพราะว่าถ้าอย่าง skill เดี่ยวเนี่ยมัน สองหมื่น ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็ หมื่นสี่พัน ก็คือลดลงมาไม่มาก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนี้มันจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่ ก็คือจะเป็น skill ที่บอกว่าหาตัวที่มุดดินอยู่ เนี่ยครับจะเป็นวงให้เราเลือก เสร็จแล้วก็เป็นแค่นี้เองครับ เป็นแสงขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill หมาป่า ถัดมาเป็น skill ของสายกับดักนะครับ อันนี้ก็คือจะมีเพิ่มมาแค่สอง skill skill แรกอันนี้จะเป็นกับดักตัวใหม่ครับธาตุลม อันนี้จะโจมตีโดนแค่เป้าเดียวนะครับ แล้วก็ความแรงของมันเนี่ยจะถือว่าแรงกว่ากับดักที่ผ่านๆมาของเราทั้งหมดเลยครับ คือต่อให้โจมตี monster ที่ตีทุกธาตุเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเนี่ย ตัวนี้ก็ยังแรงสุดอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น passive เสริมกับดักทุกตัวของเรา ก็คือที่เลเวลสิบ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้ เอส พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอ test จากโดเคบีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุ Shadow พอดี ก็คือดินน้ำลมไฟเนี่ยตีเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เริ่มจากแถบน้ำแข็งก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สี่พัน กว่าๆ แล้วก็ถ้าเกิดโดนแถบน้ำแข็งเนี่ยจะโดนไม่ slow ก็โดนแช่แข็งครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ อันนี้ครับประมาณ สี่พัน กว่าๆ แล้วก็รอบนี้ติดแช่แข็งด้วย เดี๋ยวไปแถบไฟต่อนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยกลายเป็น สองหมื่นสี่พัน แทน หาโดเคบีแป๊บหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ครับแถบไฟ สองหมื่นสี่พัน แล้วเดี๋ยวก็ต่อด้วยแถบดินนะครับ ตัวเดิมเลยละกัน แถบดินก็จะขึ้นมาเป็นประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวเดินหาโดเคบีแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ มันหายไปไหนหมดเนี่ย อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ กับดักดินต่อนะครับ เนี่ยครับ ประมาณ สามหมื่นหกพัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ กับดักสายฟ้าของเรา เป็นประมาณนี้ครับ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้กับดักดินเนาะ แล้วก็นี้กับดักสายฟ้า สามหมื่นหกพัน กับอันนี้ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้คือกับดักสี่ตัวเนี่ยปลดล็อก job เจ็ดสิบแล้วก็อัพเลเวลเต็มหมดแล้วนะครับ ก็คือความแรงพื้นฐานเนี่ยกับดักลงตัวใหม่ก็คือแรงสุดเลย แต่ว่าถึงเวลาจริงๆเราไปตีตัวที่มันแพ้ธาตุดีกว่าครับ จะได้แรงขึ้นเยอะเลย skill ถัดมานะครับของสาย ADL ก็จะมีอยู่สอง skill skill แรกตัวนี้จะเป็นการโจมตีธรรมดาแบบ double ครับ อารมณ์เดียวกับ skill job หนึ่งของสายอาชีพโจร โดยที่เลเวลสิบเนี่ยก็คือจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แรงสองเท่าเหมือนของโจรนะครับ คืออย่างของโจรเนี่ย สองพันบวกสองพัน อะไรงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยอาจจะ สองพันบวกห้าร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ตัว skill มันเขียนย้ำไว้ด้วยครับว่าใช้กับ critical กับเอฟเฟกต์พิเศษไม่ได้ ส่วน skill นี้นะครับจริงๆจะเป็น buff ทางเลือกก็คือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ มันจะลด Attack Speed แล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด เอ จี อีก สามสิบ แลกมากับการที่เราจะได้ค่า DEX ค่า INT ค่า Critical เพิ่มขึ้น สามสิบ แล้วก็ Critical Damage เพิ่มมาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้จริงๆใช้ตอนเก็บเลเวลก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะยิงมอนทีเดียวตาย แล้วก็อย่างสายหมาป่าหรือว่าสายแท็บเนี้ยครับก็ใช้ skill นี้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีเพิ่มค่า INT มาให้เรา สามสิบ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ยิงธรรมดาเลยครับ แบบที่ยังไม่ได้ไปตัว skill ยิงเบิ้ล damage ของเจจะเป็นตรงกลางนะครับที่เป็น สี่พันแปดร้อย กับคีหมื่นกว่าๆ ความเร็วของมันก็จะประมาณในจอนะครับ เสร็จแล้วทีนี้อันนี้จะเป็นพออัพ skill เบิ้ลเต็มครับ สังเกตว่าเลข สี่พัน กว่าๆของเราเนี่ย มันจะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย พ่วงมาด้วยใช่ไหมครับ คือมันอาจจะไม่แรงมากถึงขั้นเป็นแบบ สี่พัน บวก สี่พัน นะครับ แต่ว่าจริงๆเบิ้ลเพิ่มมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดคิดจาก damage ต้นเนี่ยก็คือเพิ่มมา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดในตัว skill buff ดู มันจะยิงเป็นอย่างนี้แทนครับ ก็คือตีแรงขึ้น คีบ่อยขึ้น คีแรงขึ้น แต่ว่าก็จะยิงช้าลงนะครับ อันนี้มันก็จะเหมาะกับตอนที่ใช้เก็บเลเวลเงี้ยครับ คือถ้าเกิดใครจะทำแบบคีดอกเดียวตายเนี่ย skill นี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ถัดมานะครับ สาม skill ที่เหลือนี้จะเป็น skill ที่ไม่ได้เข้ากับสายไหนเป็นพิเศษ skill แรกนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นอัปเกรดของ Arrow Shower ครับ คือมันให้อารมณ์เดียวกับ skill Arrow Shower เลย แต่ว่าก็คือจะมีความแรงมากขึ้นแล้วก็ระยะ skill กว้างขึ้น โดยเลข damage สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นบนจอนะครับ อันนี้คือจะเป็น สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก skill Arrow Shower ก็คือถ้าเกิดเราจะใช้ skill นี้เนี่ย ก็ควรจะอัพ Arrow Shower ให้เต็มแล้วก็อัพ rune ของ Arrow Shower ให้เต็มด้วยครับ ถัดมานะครับ skill นี้จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ skill Sniper ก็คือมันจะต้องชาร์จแป๊บนึงก่อนที่มันจะยิงได้ อันนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับ คือต่อให้มันแรงก็จริง แต่ว่ามันต้องร่ายนานด้วยแล้วก็มี delay ระดับหนึ่งด้วย skill สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น passive เพิ่มความถึกให้เราครับ ก็คือที่เลเวลสิบเนี่ยจะกัน damage เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆค่า INT สิบ แต้มเนี่ย เราจะได้กันเวทเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัว Arrow Shower ใหม่ก่อนนะครับ วงมันก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าค่อนข้างกว้าง damage ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆครับ ลักษณะการทำ damage ก็สังเกตว่าจะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ เป็นค่อยๆตกลงมาเป็นลูกศร เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ค่อยๆตกลงมาทีละ สี่หมื่น สี่หมื่น ไล่ไป เสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัว Arrow Shower เก่าต่อนะครับ วงก็จะค่อนข้างเล็กลงมาเยอะครับ เนี่ยครับเหลือวงประมาณนี้ damage ก็ประมาณนี้นะครับ เก้าพัน กว่าๆซึ่งก็ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ สี่เท่ากว่าๆแน่ ถัดมานะครับสกิลสุดท้ายที่บอกว่าคล้ายๆกับ Sniper มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้มันอาจจะดูเบานิดนึงเพราะว่าเจไม่ได้ทำของมาให้ แต่ว่าต่อให้แรงมากๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับน่าใช้มากนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง คือมันต้องชาร์จด้วยแล้วตัวสกิลก็มี cooldown ระดับหนึ่งครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายอาชีพ Ranger ยังไงถ้าเกิดใครอยากดูอาชีพไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ตัว YouTube นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม